ตามคนให้หน่อยเหมยเล่
เนี่ยเนี่
ได้ครับได้
ยตามคนได้หน่อยเหมยลี่
ฮะปืนบวกห้าฮะ
มันพระอะไรของมันอ่ะโอ้ได้
ประชาชนอะไรปืนบวกห้าวะเนี่ย
มีบัตรกิ้งเปล่าพี่ดูดี
แต่ไม่มีบัตรแก๊ง ของฟูเกิน
ๆเอ้า
ปืนบวกห้าสวิปเบดปืนบวกห้าสวิปเบดคนที่เราเคยอุ้มไปนี่หว่าเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งกันหรอไม่ตอนนั้นพี่เคยอุ้มคนนี้กับไอ้สำรวยอยู่
ใช่
คนนี้คนไหน
พี่รวยเขาอยู่ไหนเนี่ย
แล้วมึงรู้ได้ไงตอนนั้นกูมีแก๊ง
พี่รวยน่าจะไปพักแล้วมั้ง
ตอนนั้นกูมีแก๊งไอ้นี่กูไม่มีแก๊ง
ใส่ชุดในโดนน่ารักมากมั้ง
โอ้โห เสียงอีเหมยลี่ นี่แก๊งปะเนี่ย อย่างนี้ได้ป่าวะแต่งอย่างนี้ได้ไหมวะคนดู เฮ้ยหน้ากากกูหายเหี้ยเดี๋ยวเขาเห็น ข้างหน้ากากชอบหายเองไว้เฮีย เงินเก็บแล้วข้าวไม่เก็บข้าวไม่ต้องเก็บอ่ะห้าจาน ไม่หิว ข้าวเก็บก่อนก็ได้ อยากได้มอไซค์ไว้ ไอ้ไทเกอร์อยู่ป่าวะ เฮ้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย อุ้ยเย็ดแม่งุนงิดตัวเองแล้วเนี่ย ฮัลโหลครับคุณ
โทรมาขายจุ๊บหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ยังโทรมาขายจุ๊บหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ผมแค่อยากจะโทรมาบอกว่าระวังไอ้ ไอ้ที่มันเสียงหล่อๆผมขาวชุดขาวนะไอ้ไอ้นั่นน่ะมันหื่นกามมากเลยนะระวังด้วยนะไอ้นั่นมัน
อ๋อ
ชอบชอบหลอยแต้อ่างผู้หญิงนะเขาจะกระทืบมันอยู่น่ะ
อ๋อ อ๋อชอบหลอยใต้อ่างเหรอ
ใช่เมื่อวานนี้
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
เมื่อวานนี้ก็โดนไปแล้วไม่ใช่หรอโดนมันแต้อ่างแล้วไม่ใช่หรอ
โอเคครับเออตอนแรกคันนี้ก็คุณจะโทรมาขายจุ๊บ
อืมอืมแล้วจุ๊บได้ไหมล่ะ
คุณคุณจุ๊บหน่อยดิเดี๋ยวฮันจ่ายตังค์
จุ๊บ เก็บตังค์แล้วเหลือหกร้อยให้กูให้กูล่ำเลยไหม เออเดี๋ยวนี้เขาน่ารักแล้วเขาสวยด้วยเดี๋ยวนี้ ถึงจะมีผัวแล้วก็ตามแต่กูก็มีหวังเว้ย ไม่มีผลสำหรับกูอะ มานี่ เรียกว่าดูลาดราวก่อน มาแล้ว กูโดน เออ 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 อ่านี่ เออ เออมันลุกไวจังวะ โอ้กูตายข่วย เฮ้ย เจ็บเธอไม่ได้ไม่อยากมีแฟน โอ้มันเอากูไปทิ้งไหนเนี่ย กูข่วยแม่งลุกขึ้นอย่างเร็ว เอากระป้วนเอานุกนุกก่อนเนาะ ทำไมมันลุกไวจังวะ มันเอากูไปไหนเนี่ย เอาพี่เก๊เขาเล่นไอ้ดอกบ้านก็ผมอยากเล่นก่อนเป็นอะไร มันเอากูมาปล้นอย่างไกลอ่ะดูจากทรงอ่ะ เฮ้ยแล้วเพนประชาชนมันปล้นได้ปะ เขาปล้นกูได้ปะ เฮ้ยน้องน้องจะเอาพี่ไปไหนนี่ ไกลแล้วนะนี่ โอ้ยเฮียเอากูไปไหนของมึงเนี่ย โอ้ยแก๊งใหญ่เฮ้ยสวยละ ไอ้เหี้ยเออโดนแก๊งใหญ่
โจร
โจเหรอพี่
ใช่ ตามคนให้หน่อยไหมเล่
เนี่ยเนี่ยตามคนได้หน่อยเหมยลี่
ได้ครับได้
ฮะปืนบวกห้า ฮะ
มันพระอะไรของมันอ่ะ โอ้นะ
ประชาชนอะไรปืนบวกห้าวะเนี่ย
มีบัตรกิ้งเปล่าพี่ดูดี
มีบัตรบ้าน มีบัตรบ้านแต่ไม่มีบัตรแก๊งพวกของฟูเกิน
ๆเอ้า
ปืนบวกห้าสวิปเบด ปืนบวกห้าสวิปเบดคนที่เราเคยอุ้มไปนี่หว่าใช่ป่ะพี่รวยอุ้มแล้วแคสใช่ไหม น่าจะเป็นคนนั้นน่ะดิเขาไม่เขาไม่ได้อยู่ในแก๊งอะเหรอ ไม่ตอนนั้นพี่เคยอุ้มคนนี้กับไอ้สำรวยอยู่
ใช่
คนนี้คนไหน
พี่เลยเขาอยู่ไหนเนี่ย
แล้วมึงรู้ได้ไงตอนนั้นกูมีแก๊ง
พี่รวยน่าจะไปพักแล้วมั้ง
ตอนนั้นกูมีแก๊งไอ้นี่กูไม่มีแก๊ง
แล้วพี่ยังไงพี่ครู
พี่ไปเจอมาจากไหนเนี่ยพี่
ลงไหล
<laughs> เขาไล่พี่เหรอ
พี่โดนลงไหนแก้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เขาเป็นอะไรกับแก๊งเราไหมเนี่ย
เขาน่าจะไม่รู้พี่ถอดเกาะอยู่
เป็นอะไรมึง มันจะจำของได้ไงตอนนั้นผมไอ้เฮียตอนตอนนี้ปืนบวกห้าใครก็มีมันมีหลายคนแล้วไม่ใช่แค่ผม
ใส่ชุดในโดนน่ารักมากมั้ง
โอ้โหเสียงอีเหมยลี่
คนละน้อยอะดิแต่มีโอเวอร์อุ้มอยู่
เอ๊ะหนูตามอยู่คน
อาจจะเอฟเธอไม่ได้ ไม่อยากให้มีแฟน เอาเขาไม่เขาไม่เขายุบแล้วเขามาอยู่อันนี้เหรอ
อืม
น้องเขามาอยู่นี่เหรอเหมยลี่อ่ะ
จับสองตำรวจก็ได้เอาจริงไม่ต้องอุ้มหรอก
ช่วงนั้นก็ได้พี่
เออเขา ไอ้ระหว่างนี้ไอ้ลิฟลิฟลิฟ มึงรอถามไอ้รวยหรือถ้าไอ้เค้กมาถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนใจอุ้มก็บอกกูโทรมาโทรมา
พี่เค้กกำลังมาพี่
เค้กกำลังมาเหรอ
กำลังมาบ้านใช่ใช่
ตัวลิ้นสองแฉก
มันว่าไงมันว่าไง
พี่เค้กบอกว่ากำลังมาบ้านในรักแชทอะ
โนโนมันนี่มันเคยอุ้มตอสคุณดูเยอะ
ขอเช็คของให้แน่ใจ
แต่ว่าพี่ดูดีๆอาจจะมีปากแกงก็ได้
ไม่มันเคยอุ้มแต่ตอน ตอนนั้นผมตอนนั้นผมมีแก๊งตอนนี้ตอนนั้นตอนนั้นผมมีแก๊งตอน
ตาลายไง
เอ้ยบอกหมอไม่ให้เข้าโจร
นี้ไม่มีไง
ล็อกบ้านล็อกบ้าน
ไม่มีมีบัตรบ้านแต่ว่าไม่มีบัตรไม่มีบัตรแก๊ง ปืนบวกห้าสวิปเบด น่าจะเป็นน่าจะโจรคนนั้น
โจรคนนี้จำนะกูบอกก่อนนะมึงซวยนะโจรคนนี้มันจำนะ มันจำได้นะทั้งสลบแล้วไม่สลบนะ มึงซวยนะ กูเข่าแกล้งไปแล้วมึง
อืมไม่มี
เอา
ซวยนะ
แก๊ง
ไงเคเอาไง
ไม่มีแก๊งเหรอพี่
ไม่มีแก๊งแต่มีบัตรบ้าน
ไม่มีไม่ ไม่มีน่าน่าจะคน
มีอะไรอะไรนะพี่
น่าจะคนเดิมไอ้ปืนบวกห้า
มึงซวยนะ กูบอกก่อนนะ
เอ็ม เค ทู สวิปเบดน่าจะคนนั้นที่เราเคยอุ้ม
คนนั้นนี่มึงรู้ได้เนาะคนนั้นตอนนั้นกูมีแก๊ง
แต่เขาใช้เพลงประชาชน ไม่มีบัตรแก๊งน่าจะออกแก๊งแล้ว
แต่แต่มีอะไรนะพี่
ลองตัดสินใจดู
มีของอะไรนะ
ใช่ครับโจรครับ
โจรครับโจรครับหมอ
เอ้ย
พี่อยากรู้ไหมล่ะผมได้หมด
แล้วแต่ ดูดิ
โทรตามไปเลยหน่อย
ซื้อบัตรประชาชนไม่ได้ครับเป็นประชาชนเออผมก็งงตอนแรกผมจะซื้อทำไม่ได้ต้องมาค้าเอาเอง
เอาโทรศัพท์ได้ไหมอะพี่
อืม
แต่เอาจริงเค้กตอนนั้นอ่ะเขาเป็นคนหนึ่งที่ที่มันแบบเออรู้ว่าสมควรสมควรจะเป็นยังไงอ่ะมัน มันไม่ต้องไอ้นี่เขาก็ได้ ตอนนั้นจำได้ไหมแบบ
ชุบมาคุยชุบชุบมาคุยก็ได้พี่น่าจะคนเดิม
เออแบบ เออแบบ เขาแบบเออไปได้อะไรก็เล่นตามไอ้นี่ไป เขาดูมีเหตุผลอ่ะตอนนั้นไม่ต้องไปรู้เขา
เออไม่ต้องมึงจะร้องอะไรไม่ต้องร้อง หน้ากากกูหายปะวะ
ฮัลโหลครับพี่
ว่าไง
พี่ชาย
ว่าไง
ถอดหน้ากากอะไรพี่ผมเคยอุ้มพี่ไปแล้ว
จะอุ้มอีกไหมล่ะอุ้มเลย
จำพี่ ไม่อุ้มแล้วพี่ไม่อุ้มแล้ว วันนั้นพี่ก็ช่วยผมไงใช่ไหมพี่ชาย
ช่วยอะไรไม่เคยช่วยใครอ่ะ ไว้เจอกันไว้เจอกันขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคพี่
ครับเดินเดินกลับนะครับไม่ไม่ส่งนะครับไม่ส่งนะครับ
ผม ผมปล่อยเดินกลับนะผมปล่อยเดินกลับนะ
ได้
เปิดเปิดประตูให้เปิดประตู
โอเคพี่เจอกันพี่
ระวังไว้นะมันอาจจะมาเว้นกัด
ไม่เป็นไรพี่
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหลครับว่าไงครับ
พี่ เกตเนี่ยที่ไปปล้นกับพี่เกตพี่เกตโทรไปปล้นเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
มารับหน่อยทะเลทราย
อยู่ทะเลทรายพี่เกต
เอ้ยมีมีเพนป่ะไม่มีเพนนะพี่ไม่มีเพน
ทะเลทราย ผมมีมีเพลงประชาชนอยู่สามสิบ
มัน แม่งเมื่อกี้โดนปล้นไปสามสิบไอ้เหี้ยมันมาสามคน
ไหน ไหนพี่อยู่ไหนพี่
อยู่ไอ้บ้าน SMD อ่ะ บ้าน เอฟ ดีทะเล
อ๋อบ้านดีเอ็มดีเก่าอ่ะพี่เกต
ทะเลทรายทะเลทราย
บ้านดีเอ็มดีคือตรงไหนอะ
รีมัสแต่งตัวมาเลยพี่แต่งมาแล้ว
อีบ้านดีเอ็มดีทะเลทรายอ่ะ
เอาเอามาเอาเอามาเอาเอามาให้พี่สิบห้าก่อนนะเดี๋ยวโดนปล้นมันปล้นได้
ได้ได้พี่กำลังไปกำลังเทสชุดอยู่
ลืมไปแม่งปล้นได้พี่เอามาเต็มเลยไปซื้อมา
ได้พี่ได้
กินอะไรแก้ง่วง จีบีครับ ไอ้ไอ้นั่นมันพูดดีว่ะมีเหตุผลนะไอ้น้องคนนั้นนะ กูไปช่วยมันตอนไหนวะ กูเคยไปช่วยน้องมันตอนไหนวะพี่เคยช่วยผม กูไปช่วยอะไรมันวะ จีบเธอไม่ได้ ไม่ไม่อยากให้มีแฟน ที่ไอ้หมึกมันที่ไอ้ไอ้หมีก็ ที่ไอ้หมึก จะก็จะตีแต่มึงห้ามไง ผมไม่ผมไม่ได้ยุ่งกับเดี๋ยวตอนนั้น